ท่านั้นเอง
อืม
แต่คนก็เลยมาจับผิดว่ายอดมันเยอะหรือเปล่ามันแบบยอดมันเยอะมันดูแบบโอเวอร์อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมถึงเป็นดราม่า ไม่มันเป็นโจ๊กมันเป็นเขาพูดให้มันโอเวอร์แหละ
ค่ะ
คือไอเดียของมันก็คือโอเวอร์แหละ
ซึ่ง
มันไม่ใช่เรื่องจริงครับ
อ๋อ อ่ะ
<laughs> ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่ก็ดีสิครับผมเล่นหนังมา 30-40 เรื่องผมคงมีคอนโดอยู่ทั่วกรุงเทพแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นนะฮะ
ครับ ทั่วกรุงเทพอืม ซึ่งพอคนจับมาดราม่าเป็นเพราะว่า เกิดการเหมือนแบบ เปรียบเทียบกับ
เอาไปเทียบกับคนเบื้องหลัง
คนเบื้องหลังที่เขาอาจจะไม่ได้
คนเบื้องหน้าและคนเบื้องหลัง
ค่าตอบแทนที่สูงเหมือนกับนัก
ค่าตอบแทนที่สูงเหมือน นักแสดง
ครับ
แสดงมันก็เลยกลายเป็นดราม่าเรื่องนี้ครับพี่อนันดา ในฐานะเรา
อันนี้เราคงต้องจับเข่าคุยกันอีกนานครับเพราะว่าผมรู้เรื่องของผมเป็นโปรดิวเซอร์อยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วผมก็รู้เรื่องของค่าตอบแทนของ
เออมอง ค่ะค่ะ ค่ะ
หรือความไม่แฟร์ของค่าตอบแทนในวงการเนี้ย
อืมอืม ค่ะ
มันมีหลายเลเวลฮะคือถ้าสมมติว่าเราจะมามองกันแบบ
อืม
พื้นๆแบบฉาบฉวยอย่างนี้แค่มาดูเป็นข่าวดราม่าเฉยๆเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์หรอกเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะมาแก้ไขปัญหาตรงนี้
ค่ะ
มันเป็นนโยบายมากกว่าเข้าใจไหมฮะต่างประเทศเขามีแบบองค์กรเหมือน SAG หรือเขามีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ protect คนในวงการใช่ไหมฮะบ้านเรามีที่ไหน
ซึ่งบ้านเราไม่มี
เข้าใจไหมซึ่งคือจริงๆถ้าจะ complain ก็ช่วยผลักดันให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงสิครับมันไม่ได้มันแล้วมันไม่ใช่แค่วงการหนังอย่างเดียวมันหลายวงการใช่ไหมฮะที่มันแบบ
ครับ ทั้งอุตสาหกรรม
มันไม่ได้ ทางอุตสาหกรรมถูกต้องครับแต่อย่างถ้าจะพูดถึงว่าในมุมของ
อืม
นักแสดง มันก็ พูดปกคลุมทั้งวงการไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคน ที่เขาอย่างที่ถ้าไปพูดแบบกว้างๆอย่างนี้แบบโอ๊ยนักแสดงเขาได้
ค่ะ
เยอะกว่าทุกคนเลยมันก็ไม่ใช่ทุกคนมันก็แค่เฉพาะบางคน
อืมอืมแต่การเอาเรื่องโจ๊กที่เราพูดกันวันนั้นเอามาโปรโมทภาพยนตร์เรื่องเนี้ยมันเลยกลายเป็นแบบว่า
คนเลยดูว่ามันไม่โจ๊กแหละ
พี่ ในฐานะพี่นันดาเป็นนักแสดงอะพี่นันดามอง
ผมว่า ในมุมของผมอะผมว่า
ดู
เอาพูดกันตรงๆเลยแบบ sensitive เกินไป
อืม
มันคือโจ๊ก มันคือโจ๊กมัน obviously มันคือโจ๊กใช่ไหมฮะ คือทุกวันนี้ผมรู้สึกว่ามันแบบ บางทีเราไปจับคำพูดของแบบพวกคอมเมนต์ที่มันแบบออกไปทางแบบ
ใช่ใช่
พูดอะไรแบบย้อนกลับมาแรงที่สุดใช่ไหมแล้วเราก็ไปจับตรงนั้นกันแล้วก็ไปตีความว่านี่คือเป็นเสียงของส่วนใหญ่ซึ่งมันก็ไม่ใช่ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าทุกคนก็แบบแยกแยะได้แล้วก็มองเห็นได้แบบอย่างชัด
ดราม่า ค่ะ ทั้งหมด
ชัดอยู่แล้วว่าอันนี้มันคือโจ๊ก โจ๊กที่คุณชอบหรือไม่ชอบมันคือคนละอย่างแต่มันก็ยังไงก็ตามมันก็ยังเป็นโจ๊ก
ค่ะ
คือ ผมแค่รู้สึกว่าไม่ควรไปซีเรียสกับตัวเองจนเกินไปผมว่า ถ้าแค่นี้คือดราม่าก็อาจจะ โทษทีแต่อาจจะว่างเกินไป ถ้าเอาพูดตรงๆเลยนะ มันมีอะไร
อีกเยอะ
อีกเยอะแยะที่จะ complain กันได้
แต่เราก็แบบ
ตัวพี่อนันต์เองก็ไม่ซีเรียสใช่ไหมคะที่แบบมีคนวิพากษ์วิจารณ์ดราม่ากันอะไรกันตอนนี้
ไม่ซีเรียสจริงๆไม่ซีเรียสผมว่า มันเป็นเหมือนแบบพวกข่าวชนิดแบบ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็ลืมแล้ว มันไม่ได้มี impact อะไรกับใคร แต่ถ้าที่เราพูดเมื่อกี้นี้ถ้าสมมติว่าอยากจะ มาคุยกันเรื่องของ ความแฟร์ในวงการเนี่ย เรามานั่งจัดโต๊ะ